สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่กำลังติดตามผลการประชุมคณะรัฐมนตรีของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งคาดว่าจะเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งสุดท้ายนะคะของรัฐบาลชุดนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามก็ยังมีการพิจารณาวาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการดูแลพี่น้องประชาชนภายใต้กรอบกฎหมายที่รัฐบาลรักษาการจะทำได้นะคะ ในเรื่องแรกค่ะเป็นการอนุมัติงบกลางจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทนะคะ เพื่อจ่ายเป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดต่อเนื่องของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ซึ่งนโยบายนี้รัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการอุดหนุนเงินแรกเกิดให้กับครอบครัวที่มีความยากจนมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีในอัตราเดือนละหกร้อยบาทต่อคนนะคะ แต่ว่าด้วยอัตราการเกิดของเด็กในปีนี้มีสูงกว่าที่คาดการไว้นะคะ จึงทำให้งบประมาณที่จัดสรรไว้ดูแลตั้งแต่ปีเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นเนี่ยมีจำนวนที่สูงขึ้นค่ะ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะต้องขอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณางบกลางค่ะ และในวันนี้ครม.ก็เห็นชอบงบกลางนะคะจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ เพื่อเป็นการจ่ายเงินอุดหนุนแรกเกิดนะคะสำหรับเด็กเล็กจน จนถึงอายุ หก ปีจำนวน สองล้านสองแสนห้าหมื่น คนค่ะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปทางสำนักเลขาคณะรัฐมนตรีก็จะเสนอให้กับกกต.พิจารณาในการอนุมัติงบกลางต่อไปค่ะ อีกเรื่องนึงนะคะ ขอเป็นเรื่องของกฎหมายค่ะ เป็นนโยบายของท่านนายกนะคะ ที่ให้ความสำคัญ กับการดูแลความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ซึ่งปัจจุบันนี้และในอนาคตต่อไปคาดการณ์ว่าจะมีการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่และอาคารขนาดพิเศษอีกจำนวนมาก ซึ่งกฎหมายปัจจุบันนั้นยังไม่ครอบคลุมที่จะเป็นเครื่องป้องกันความเสี่ยงในมิติต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ ในวันนี้ทางกระทรวงมหาดไทยจึงได้เสนอร่างกฎกระทรวงตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ให้คณะรัฐมนตรีรับทราบค่ะ สาระของการ ออกร่างกฎกระทรวงก็คือเป็นการปรับแก้นะคะ ปรับแก้ข้อกำหนดด้านระบบความปลอดภัยเกี่ยวกับอัคคีภัยในส่วนที่เกี่ยวกับโครงสร้างและอุปกรณ์ค่ะ ที่เป็นส่วนประกอบของอาคารสูงหรืออาคารขนาดใหญ่พิเศษ ให้มีมาตรฐานไม่ต่ำกว่าข้อกำหนดของกระทรวงในการแก้ไขอาคารที่มีสภาพหรือมีการใช้ที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพชีวิตร่างกายและทรัพย์สินหรืออาจไม่ปลอดภัยจากอัคคีภัยนะคะ สาระที่ขอหยิบยกเป็นประเด็น สำคัญสำคัญก็คือว่าในร่างกฎกระทรวงนี้จะมีการกำหนดคำนิยามเพิ่มขึ้นนะคะคำที่กำหนดให้ชัดเจนคือคำว่าการกันแยกนั่นหมายความว่าอาคารที่สร้างขึ้นเนี่ยจะถูกกำหนดให้มีการกั้นแยกพื้นที่อาคารออกเป็นส่วนๆเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามระหว่างแต่ละส่วนของอาคารนะคะอีกสาระหนึ่งค่ะมีการเพิ่มเติมรายละเอียดในเรื่องของถนนสาธารณะเพื่อให้รถดับเพลิงวิ่งสวนกันได้เดิมไม่ได้กำหนดถนนสาธารณะ ที่ต้องมีผิวจราจรไว้ค่ะ อีกสาระอีกอันหนึ่งนะคะมีการเพิ่มเติมข้อกำหนดให้มีการติดตั้งเครื่องดับเพลิงแบบมือถือหรือเครื่องดับเพลิงแบบยกหิ้วนะคะให้สอดคล้องกับประกาศกระทรวงมหาดไทยในเรื่องการติดตั้งเครื่องดับเพลิงแบบมือถือหรือเครื่องดับเพลิงหิ้วค่ะทั้งนี้นะคะยังมีการกำหนดบทเฉพาะกาลเพื่อให้ เวลากับ ผู้ประกอบการในภาคเอกชนได้ปรับตัวนะคะบทเฉพาะกาลได้กำหนดว่าเพื่อให้อาคารสูงหรืออาคารขนาดใหญ่พิเศษที่มีอยู่ในวันก่อนวันที่กฎกระทรวงนี้ใช้บังคับหรือที่ได้รับใบอนุญาตไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นได้รับใบอนุญาตหรือใบรับแจ้งการก่อสร้างดัดแปลงหรือเปลี่ยนการใช้ตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารและยังก่อสร้างหรือดัดแปลงไม่แล้วเสร็จให้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวงนี้ก็คือเป็นการให้เวลากับผู้ประกอบการที่ได้รับใบอนุญาตไปแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องต่อมานะคะวันนี้ครม.ก็ได้เห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตพื้นที่เพื่อการอนุญาตให้ตั้งสถานบริการในท้องที่จังหวัดระยองนะคะสาระสำคัญของร่างพระราชกฤษฎีกานี้ก็จะเป็นการกำหนดเขตพื้นที่เพื่อการอนุญาตให้ตั้งสถานบริการภายในเขตส่งเสริมเมืองการบินภาคตะวันออกสนามบินอู่ตะเภาจังหวัดระยองค่ะ สำหรับเขตพื้นที่เพื่อการอนุญาตให้ตั้งสถานบริการนะคะก็จะอยู่ในเขตเมืองส่งเสริมเมืองการบินภาคตะวันออกมีพื้นที่รวมทั้งสิ้นนะคะ สองพันหกร้อยหกสิบสอง ไร่ซึ่งสามารถจัดตั้งกิจกรรมสันทนาการที่เข้าข่ายสถานบริการกฎหมายว่าด้วยสถานบริการและพื้นที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยไม่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับช่วงเวลาการจำหน่าย แล้วก็จะอยู่ภายใต้มาตรการควบคุมกำกับดูแลอย่างเคร่งครัดด้วยความสงบนะคะ ซึ่งการออกพระราชกฤษฎีกาครั้งนี้นะคะก็จะสอดคล้องกับร่างกฎกระทรวงที่กระทรวงมหาดไทยได้ออกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา คือร่างพระราชกฤษฎีกาจะเป็นการกำหนดเขตพื้นที่การอนุญาตแต่กฎกระทรวงที่ออกไปแล้วก็คือเป็นการบอกว่าสามารถเปิดขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมศักยภาพของเมืองการบินภาคตะวันออกสามารถรองรับนักธุรกิจนักเดินทางนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่มาเดินทางมาใช้สนามบินบริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เรื่องถัดมานะคะ วันนี้ครม.ค่ะได้รับทราบร่างกฎกระทรวงจัดตั้งส่วนราชการในสถาบันพระบรมราชชนกนะคะ กระทรวงสาธารณสุข โดยสาระสำคัญก็คือจะเป็นการจัดตั้งคณะแพทยศาสตร์ ซึ่งจะเป็นส่วนราชการภายใต้สถาบันพระบรมราชชนกกระทรวงสาธารณสุข การจัดตั้งครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อการรองรับการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ของเราขาดแคลนอยู่ แล้วก็จะมีการจัดตั้งขึ้นมาโดยการเป็นการสนับสนุนถึงโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทนะคะ ซึ่งครม.ก็ได้มีมติเห็นชอบไปเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนแพทย์ให้กับประชาชนชาวไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็สำหรับในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรายงานผลการดำเนินการนะคะ สองเรื่องด้วยกันที่ทางหน่วยงานได้นำมารายงานต่อคณะรัฐมนตรีนะคะ เพื่อทราบเกี่ยวกับเรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องของการรายงานการดำเนินการตามพระราชบัญญัติกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งรายงานฉบับนี้ค่ะ ก็เป็นรายงานประจำปีที่ได้รายงานถึงผลการดำเนินงานของกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพที่ได้มีการดำเนินงานไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าได้มีการ ดำเนินการที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการต่างๆที่ต้านภัยยาเสพติดหรือว่าเอ่อ เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าหรือว่าบุหรี่หรือว่ากัญชาหรือว่าสารเสพติดอื่นๆก็ได้มีการทำโครงการมีการจัดกิจกรรมที่จะ ให้ความรู้แล้วก็ป้องกันไม่ให้มีการแพร่กระจายของสารเสพติดนะคะ เข้ามาในระดับไม่ว่าจะเป็นระดับโรงเรียนหรือว่าในระดับสถานศึกษาต่างๆค่ะ ก็ทางภาครัฐนะคะ หรือว่าหน่วยงานที่ได้รับเงินสนับสนุนจากทางกองทุนนี้ก็ได้มีการดำเนินการต่อเนื่องมาโดยตลอด อีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็เป็นเรื่องของการเสริมสร้างทักษะของเด็กปฐมวัยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะพัฒนาศักยภาพพัฒนาบุคลากรพัฒนาเสริมสร้างนะคะ ตั้งแต่ในวัยเด็กซึ่งทางรัฐบาลก็ให้ความใส่ใจและให้ความสำคัญมาโดยตลอด ทั้งในส่วนของนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้องจนมาถึงเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆที่ได้มีการรายงานเข้ามาในวันนี้ค่ะ ก็เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างทักษะเด็กปฐมวัย อีกส่วนหนึ่งค่ะ เป็นรายงานที่ เกี่ยวกับกิจกรรมที่สร้างภูมิคุ้มใจนะคะสร้างภูมิคุ้มใจในที่นี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการลดปัญหาสุขภาพจิตฟื้นฟูสุขภาพใจค่ะที่จะมีการให้บริการการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพจิตนะคะที่ จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มต่างๆเป็นอย่างมากค่ะก็เราก็จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของสุขภาพจิตเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมยุคใหม่นะคะซึ่งทางภาครัฐก็ไม่ได้เพิกเฉย ก็ทางรัฐบาลก็ได้มีการดำเนินการมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องค่ะ ต่อมาอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของเอ่อการขับเคลื่อนทางสังคมนะคะก็จะมีโครงการต่างๆเช่นเรื่องของการส่งเสริมการข้ามทางม้าลายการลดอุบัติเหตุทางถนนนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการสร้างสังคมสุขภาวะที่ปลอดภัยเท่าเทียมและเป็นสุขค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะรวมไปถึงการดูแลพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่ต้องการได้รับการสนับสนุนเป็นพิเศษหรือกลุ่มที่ต้องการที่จะสร้างทักษะพัฒนาทักษะในการทำงานเพื่อที่จะได้มี งานมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นก็สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตนเองและครอบครัวเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งเป้าหมายทั้งหมดนี้จะขออนุญาตเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าทางรัฐบาลนะคะก็ได้มีเป้าหมายในการที่จะควบคุมในเรื่องของยาเสพติดต่างๆรวมไปถึง การจัดการความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในสังคมอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ก็ไม่ได้แค่นั้นยังมีไปถึงเรื่องของการส่งเสริม กิจกรรมทางร่างกายและจิตใจอย่างต่อเนื่องรวมถึงสุขภาพทางร่างกายและจิตใจด้วยค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นรายงานที่ทาง กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้รายงานเข้ามาที่คณะรัฐมนตรีนะคะก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดไว้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเห็นได้ว่าทางรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในช่วงที่ผ่านมาก็ให้ความสนใจในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ในอีกรายงานอีกฉบับหนึ่งค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ รายงานการพัฒนาเด็กและเยาวชนนะคะซึ่ง เป็นรายงานที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะได้ นำเสนอรายงานฉบับนี้เข้ามาค่ะก็เป็นไปตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้นะคะ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ สรุปสาระสำคัญที่น่าสนใจนะคะก็คือเป็นในเรื่องของแนวโน้มของสถานการณ์เด็กและเยาวชนในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะก็มีการพบว่าโครงสร้างของประชากรเด็กและเยาวชนมีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะสังเกตได้ชัดจากจำนวนของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ที่นำที่มาฝากครรภ์นะคะในครั้งแรกเนี่ยมีแนวโน้ม ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะตรงนี้ก็จะทำให้เราเห็นแนวโน้มของสังคมในอนาคตว่าจำนวนประชากรที่เกิดใหม่ก็จะน้อยลงจำนวนของประชากรที่เป็นวัยทำงานแล้วก็วัยผู้สูงอายุก็จะเพิ่มขึ้นค่ะในส่วนของช่วงวัย เจ็ดถึงสิบสอง ปีนะคะที่น่าเป็นห่วงก็คือมีจำนวนของเด็กที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ที่จมน้ำเสียชีวิตเนี่ย มีจำนวน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยถึง ห้าร้อยสามสิบเอ็ด คนนะคะและปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คนค่ะ อีกส่วนหนึ่งค่ะเป็นภาวะอ้วนในเด็กในช่วงวัย เจ็ดถึงสิบสอง ปีซึ่งตรงนี้ ทาง สถานศึกษาทางครอบครัวก็ จะต้องมีการดำเนินการดูแลนะคะ ให้ความรู้แล้วก็ดูแลเด็กในช่วงวัยนี้ให้ ปราศจากโรคอ้วนหรือว่าลดภาวะอ้วนได้เพิ่มมากขึ้นก็จะเป็นแนวทางในการที่จะ ดำเนินการต่อไปนะคะสำหรับในช่วง เยาวชนค่ะวัย สิบสามถึงสิบเจ็ด ปีช่วงช่วงเยาวชนในช่วงอายุนี้สิ่งที่พบในรายงานก็คือว่ามีสถานการณ์ของความขัดแย้งภายในครอบครัวที่ เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีความขัดแย้งภายในโรงเรียนหรือสถานศึกษาที่เพิ่มมากขึ้นค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพบว่าความขัดแย้งนี้เกิดขึ้นจากการแสดงออกทางการเมืองที่อาจจะมีความเห็นต่างหรือว่ามีการแบ่งแยกกลุ่มกันนะคะทำให้สังคมไทยเนี่ยได้เห็นถึงว่ามีการแบ่งช่วงวัยแบ่งการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอย่างเห็นได้ชัดค่ะและที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง เรื่องของปัญหาที่เกิดจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศและปัญหาการใช้สื่อออนไลน์นะคะรวมไปถึงสื่อพนันออนไลน์ต่างๆด้วยซึ่งการรับทราบปัญหาหรือว่ารับทราบรายงานตรงนี้ก็จะเป็นผลที่นำไปสู่การวางแผนแก้ไข ปัญหาที่จะเกิดขึ้นภายในสังคมไทยในอนาคตต่อไปค่ะ ก็อันนี้เป็นรายงานในเรื่องของสภาพของสภาพสังคมที่พบนะคะในอีกส่วนหนึ่งก็จะมี ไม่ได้มีแต่ปัญหาค่ะแต่ก็มีเรื่องที่น่าชื่นชมก็คือเด็กและเยาวชนที่มีความสามารถพิเศษในด้านต่างๆในช่วงปีที่ผ่านมาก็ได้รับรางวัลระดับชาติหรือว่าระดับโลกนะคะหลายคนทั้งในด้านของวิชาการด้านกีฬานะคะแล้วก็รวมถึงการจัดการของภาครัฐในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆรวมถึงการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนาเด็กและเยาวชนค่ะได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นรวมถึงเป็นกลไกที่สำคัญที่จะ เคลื่อนเด็กและเยาวชนในประเทศชาติของเรานะคะในประเทศไทยเนี่ยให้เดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ทางรัฐบาลก็มีการรับฟังความคิดเห็นมาโดยตลอดค่ะก็จะมีทั้งในส่วนของสภาเด็กและเยาวชนหรือว่าในส่วนกิจกรรมของเอ่อเด็กและเยาวชนต่างๆด้วย ทั้งหมดนี้นะคะก็ทางภาครัฐก็ให้ความใส่ใจค่ะไม่ว่าจะเป็นรายงานทั้งสองฉบับ ในรายงานทั้งสองฉบับเราก็จะเห็นว่าทางรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็ให้ความสนใจแล้วก็ผลักดันและติดตามในปัญหาด้านต่างๆมาโดยตลอดมีการวางแนวทางแก้ไขรวมถึงการสนับสนุนงบประมาณที่จะทำให้เกิดการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็มีพัฒนาการทางด้านต่างๆมาอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านสังคมนะคะด้านเยาวชนเด็กและเยาวชนหรือแม้แต่ในด้านโครงสร้างพื้นฐานต่างๆมาอย่างต่อเนื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลได้ ดำเนินการตลอดในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วก็จะฝากไว้ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะก็จะต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ในในช่วงท้ายนะคะ เมื่อสิ้นสุดวาระการประชุมคณะรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวขอบคุณรัฐมนตรีทุกๆท่านข้าราชการ ทุกคนที่ตลอดระยะเวลา สี่ ปีได้ทุ่มเทกำลังกายและกำลังใจทำงานเพื่อประชาชนและบ้านเมืองนะคะ ท่านได้แสดงความประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งใจอย่างมาก ท่านยังได้พูดด้วยว่าที่ผ่านมาไม่มีช่วงเวลาใดที่ท่านรู้สึกหนักใจในทีมงาน ทั้งรัฐมนตรีทั้งสสและข้าราชการทุกคนท่านสัมผัสได้ถึงความตั้งใจนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาท่านจะขอจารึกไว้ในความทรงจำท่านได้กล่าวว่า ทุกอย่างทำให้ผมได้รู้จักคนดีมิตรดีๆและถ้าหากว่าได้มีโอกาสพบปะก็ขอให้มีรอยยิ้มให้กันนะคะโลกหมุนเปลี่ยนไป ทุกคนก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ทันกับกาลเวลาที่สำคัญรัฐบาลชุดนี้ได้สร้างรากฐานการพัฒนาบ้านเมืองในด้านต่างๆไว้ เพื่อที่จะเป็นการปูทางสู่เส้นทางความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนของประเทศชาติสิ่งดีๆเหล่านี้ท่านก็หวังว่าจะได้รับการสานต่อจากรัฐบาลชุดต่อไปนะคะจากนี้ท่านก็จะขอเป็นผู้เฝ้าดูและเป็นผู้ให้กำลังใจทั้งฝ่ายการเมืองและกับฝ่ายข้าราชการทุกคนให้ช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ ท่านยังได้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกศาสนา พระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ขอให้ปกป้องทุกคนให้มีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำงาน ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และท่านก็ได้ย้ำว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อบ้านเมืองเพื่อประเทศชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ในช่วงสุดท้ายจริงๆของการประชุมในวาระวันนี้ก็เป็นการ ถ่ายภาพร่วมกันของผู้บริหารนะคะ ท่านนายกกับคณะรัฐมนตรี ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักเลขาคณะรัฐมนตรี รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เป็นองค์ประกอบในการประชุมคณะรัฐมนตรีในทุกสัปดาห์ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมา บรรยากาศของ เอ่อช่วงสุดท้ายก็เป็นไปอย่างประทับใจนะคะ ได้ถ่ายท่านนายกเดินไปถ่ายรูปกับทุกๆคนเลย ทุกๆโต๊ะด้วยรอยยิ้ม ข้าราชการน้องๆที่ไม่ใช่เป็น เอ่อ อยู่ในตำแหน่งระดับสูงก็เข้ามาถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกนะคะ แล้วก็ มีความ ผูกพันแล้วก็ระลึกถึงถึงท่านนะคะ มีทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแล้วก็ความคิดถึงแฝงอยู่ค่ะ ท่านก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่า เอ่อภาพที่ถ่ายกันไปในวันนี้ทุกคนจะอยู่ในความทรงจำ และ จะเป็นความผูกพันที่ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ ขอบคุณค่ะ